เนี่ยวะเอ้ยยิงไม่โดนเอ้ย เออตายหายากมากคือแบบมันซุ่มโคตรเนียนนะครับผม ยิงนี่แม่น เอาเลยนะโก้ดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชโก้นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ARK Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาทำปืน sniper กันนะฮะคือคือเป็นปืนที่แบบอัปเดตขึ้นมาจากปืนแบบอีพวกนี้นะครับผมก็คือแบบยิงทีละลูกอะไรอย่างนี้ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะยิงได้หลายลูกพร้อมกัน ไม่ใช่สิมันยิงรัวได้เออประมาณนั้นเนี่ยสำหรับอีปืน sniper ที่โก้จะทำเนี่ยมันอยู่ที่เลเวลประมาณ แปดสิบ กว่าๆนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่ไง แปดสิบสาม อันนี้นะครับผมก็คือเป็นเอ่อ Fabricated Sniper Rifle แล้วก็อันนี้เป็น Advanced Sniper Bullet ก็คือเป็นลูกปืนเนี่ยสำหรับพิเศษของมันเนี่ยเดี๋ยวโก้จะปลดล็อกเลยนะครับผมลูกปืนแล้วก็เป็นตัวปืนนะครับผมปลดล็อกเสร็จเนี่ยมันจะมาขึ้นที่ตรงนี้นะครับ Fabricator นะครับผมกดเข้าไปเลย นี่ไง นี่ไงสองอันเนี้ยอันนี้นะครับผมเป็นปืน ซึ่งมันใช้โพลิเมอร์ร้อยสิบห้าโคตรเยอะชิบหาย อันนี้ก็ใช้เหล็กกับ gunpowder โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวก็จะต้องไปหาเป็นอ่าอะไรวะ ก็ต้องไปหาโพลิเมอร์เพิ่ม ซึ่งโพลิเมอร์ก็คืออันนี้นะครับผม สามารถ craft ได้ แต่ก็ว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันเปลือง เดี๋ยวก็จะไปหาเอ่อ organic polymer แล้วกันนะครับผม เมื่อเราจะไปหา organic polymer ทั้งทีเนี่ย เอามาทำอันนี้นะครับผม ก็จะทำชุดนี้ด้วยเลย นั่นคือชุดเอ่อ ghillie suit นะครับผม มันเป็นชุดพรางนะครับ แบบถ้าใครเห็นในเกมอะไรวะ เกม พับ จี อะไรเงี้ย มันจะมีพวกชุดนี้ไว้ให้ใส่นะครับผม เนี่ย คือปลดล็อกที่เลเวลสามสิบสามนะครับผม พอปลดล็อกเสร็จเนี่ย มันจะ craft ได้ที่ตัวเราเลยนะฮะ ซึ่งของที่ใช้ craft เนี่ย มันจะเป็นพวก organic polymer หนัง แล้วก็ไฟเบอร์อะไรเงี้ย ซึ่งของสำคัญวันนี้เลยคือเราจะไปหา organic polymer ก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยวจะไปหา organic organic ทุย เดี๋ยวจะไปหา organic polymer กัน โอเค คือ organic polymer เนี่ยหาได้จากไหนนะครับผม มันจะหาได้จากนกเพนกวินนะฮะ ซึ่งเพนกวินเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวป่าหิมะน่ะ เราต้องไปป่าหิมะนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปป่าหิมะกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ก็คือเป็นอ่าป่าหิมะ เออ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าให้มาหาแบบข้างๆฝั่งอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยก็อยู่ประมาณตรงเนี้ย เออ มันจะมีพวกเกาะพวกนี้ด้วยนะครับผมที่มีเพนกวินอยู่ แต่ว่าถ้าข้างฝั่งเนี่ยก็มีเหมือนกันเนี่ย มันจะยืนโง่ๆ เดินโง่ๆเนี่ยตัวเล็กๆเงี้ย แต่ว่าบนฝั่งเนี่ยมันจะอยู่ห่างๆกันนะฮะ ให้ใช้อันนี้ เป็นดาบหรือเป็นอะไรแหละ อาวุธอะไรก็ได้อะฟันๆไปเลยนะครับผม เนี่ยมันจะ drop อันนี้มาให้ เอาโหลดโหลดโหลด อันนี้ครับผมก็คือ organic polymer มันสามารถเอาไปใช้โพลิเมอร์แบบปกติได้นะครับผม แต่ข้อเสียมันก็งั้นแหละ คือมันมีวันหมดอายุนะฮะ มันหมดอายุได้ มันเน่าได้ประมาณนี้ เออ แต่เก็บในตู้เย็นไม่ได้นะ ก็ไม่รู้แบบอะไรของมันเหมือนกันเนี่ย เนี่ยฟันสองตัวได้สิบสิบห้าอันละ ดีกว่าแบบไปฟาร์มอะไรอะ obsidian ฟาร์มอะไรพวกเนี้ยมา ทุย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเหี้ยตกใจเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าแล้วอะไรวะก้อนดินอยู่ตรงนี้ตกใจหมดโอเค ล่าต่อครับล่าต่อ เนี่ย สำหรับใครนะครับผมที่ขี้เกียจแบบว่าฟาร์มตามฝั่งอะไรอย่างงี้นะฮะรับนำเลยครับผมไปเกาะครับผมมันจะมีเกาะที่แบบมีเฉพาะเพนกวินอยู่นะอย่างเกาะเกาะตรงนี้เนี่ยกลัวที่หนึ่งอ่ะเกาะสามสี่อันอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่หมดเลยนะครับผมสามารถลงลงไปได้เออเดี๋ยวบินบินไปเนี่ยเจอฝูงเพนกวินแน่นอนนะฮะมันจะอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี้ยเห็นไหม เนี่ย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 โอ้โคตรเยอะ คุ้มมาครั้งเดียวเนี่ยคุ้มนะกวาดเอาให้หมดเลยเดี๋ยวกูจะฟาดฟาดทีตัวเล็กตัวใหญ่มันได้หมดนะครับผมไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอะฟันฟันไปก่อนนะฮะเอ้ยอย่านี่ดิ คือเฮ้ยแปลกว่ะมารอบนี้มันไม่กลัวเรานะฮะปกตินี้ฟันตัวใดตัวหนึ่งไปนี่มันจะวิ่งหมดเลยนะ อันนี้ก็ฟาร์มฟาร์มไปครับผม เอ่อล้างพันมันเลยทั้งฝูงเนี่ยเอาหมดนะฮะ เราต้องใช้เยอะนะครับผมร้อยกว่าอันเลยร้อยกว่าเลยนะ เออฟันฟันไปนะ สำหรับออร์แกนิกโพลิเมอร์นะครับผมใช้แทนโพลิเมอร์เท่านั้นห้ามกินคือมันจะมีแบบให้กินด้วยอะเวลาเรากดเข้าไปตรงนี้นะสามารถไม่ใช่กดกินสิมันกด use เอออันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะครับผมห้ามห้ามกด use ห้ามกินเข้าไปอะห้ามกดใช้ประมาณนี้ คือ <laughs> อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงคนต้องลองเอานะแต่โก้แนะนำว่าห้ามห้ามห้ามกด use เออเอาไปใช้แค่นี้พอนะครับผมไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นอะเออฟันฟันไป เดี๋ยวโก้จะฟันไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันได้เยอะๆใกล้ใกล้ได้อย่างวันเนี้ยเออใกล้จะหมดแล้วนะ เนี่ย เออจื้อจื้อ นอกจากออร์แกนิกโพลิเมอร์เนี่ยเรายังได้นี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็น rare พามิดเออสามารถแบบมาฟาร์มได้ถึงว่าแบบเป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าได้เนื้อหายากด้วยอะไรเงี้ยเออได้เท่าไหร่แล้ววะเออก็ได้ประมาณนี้แหละสำหรับคนที่แบบกลัวมันเน่าไวอะไรอย่างงี้นะให้ฝากไว้กับสัตว์เอาไว้กับสัตว์เนี่ยมันจะเน่าช้า อย่างเช่นอันนี้เหมือนกันอี rare พามิดเนี่ยอย่างเช่นตอนอยู่ในตัวเรานะฮะเลือดมันจะแบบใกล้แล้วแหละใกล้เน่าแล้วพอกดเข้าไปเนี่ย เต็มเต็มบ้างเน่าบ้างเออ <laughs> อันนี้ไม่รู้มันจากไหนวะอันนี้ก็เข้าไปครับผมเนี่ยประมาณนี้แหละแล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้จำนวนที่เราต้องการเนี่ยฮะ สำหรับ อีเกาะพวกนี้นะครับผมเกาะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยกับตรงนั้นเนี่ยมีเหมือนกันนะครับผมมี สามสี่ เกาะเลยสำหรับเกาะเพนกวินนะสามารถมาฟาร์มได้นะครับผมเดี๋ยวโก้จะฟาร์มต่ออีกแป๊บนึงเราจะกลับบ้านกันไปทำฮะโอเคไปละกลับบ้านเจอกันที่บ้านเลยครับ โอเคนะครับผมคือเมื่อกี้โก้อัดไปแล้วรอบนึงแต่ว่าลืมอัดเสียง โคตรโง่เลย เออ คือ เออ เอาเป็นต่อจากเมื่อกี้แล้วกันนะฮะ คือกลับบ้านมาถึงแล้วนะครับผม ก็ craft ไปเรียบร้อยนะฮะ คืออัดไปแล้วรอบหนึ่งครับผม ลืมอัดเสียง เออ แล้วก็โก้ craft อะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นทั้งปืนอะไรเงี้ย ทั้งลูกกระสุนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูใหม่แล้วกัน ก็คือเนี่ย อันนี้จะเป็นโพลิเมอร์ที่เราได้มานะผม กดเข้าไปเลย แล้วก็อีโพลิเมอร์พวกนี้นะครับผม มันใช้ไม่ทัน ทุย มันสามารถใช้แทนได้ไอ้พวกนี้เนี่ย ใช้แทนอันนี้ได้ก็คือเป็นโพลิเมอร์ธรรมดานะครับผม แต่ข้อเสียของมันคือมันจะเน่า แล้วก็ใส่ตู้เย็นไม่ได้ครับ คือมันก็นานนะกว่าจะเน่า ดูว่าไม่นานวะ ประมาณวันนึงเนี่ยมันก็เน่าได้ประมาณนี้เนี่ยผม แล้วก็ก็เอามาใส่แล้วก็ craft ไปเรียบร้อยแล้ว กดเปิดเครื่องอะไรงี้ craft ได้ปืนอันนี้ไปลองยิงมาเรียบร้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวโก้จะมาทำปืนทุย ทำลูกปืนใหม่คือยิงไปหมดเรียบร้อยเนี่ย ก็คือต้องใช้ gunpowder เพิ่ม เปิดเครื่องรอเลยครับผม เอา gunpowder ใส่ นี่มันใช้เอ่อเหล็กอะสองก้อน แล้วก็ gunpowder อีกสิบสองนะเดี๋ยวก็จะ craft เลย เอาสี่เลยเหรอ อันนี้คือ craft ไปแล้วรอบหนึ่งนะ มันใช้โพลิเมอร์ร้อยสิบห้าอัน แล้วก็เหล็กแปดสิบก้อน แล้วก็ซีเมนต์อีกร้อยสิบอันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ เอาเข้ามาแล้วก็เอาปืนมาเลยครับผม อ่ะ คือเสร็จเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างครับผม อัดไปเรียบร้อยฮะ โอ้โคตรโง่เลย <laughs> ลืมอัดเสียงอะ บ่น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  แล้วก็โก้ขาวันนี้เรียบร้อยอะเป็นชุดเอ่อ ghillie suit นะฮะ คือเป็นแบบว่าเป็นชุดพรางอะสำหรับพรางตัวจากสัตว์ พรางตัวจากอ่าคนมองอะไรประมาณนี้อะซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็ใช้อ่าออร์แกนิกโพลิเมอร์เนี่ยประมาณ สี่ห้า อัน แล้วแต่อันนะครับผม อย่างเยอะๆเนี่ยหกอัน เจ็ดแปด อันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้หนังแล้วก็ไฟเบอร์ แล้วก็ craft craft มาได้เลยเนี่ยโก้ craft เรียบร้อย ใส่ใหม่เลย เออเดี๋ยวใส่เป็นเสื้อกางเกงใส่ หมวกใส่กางเกงใส่รองเท้า โอเคครบชุด นี่ดูชุดก่อนเอ้ยเดี๋ยวปิดเครื่องนี้ก่อนเปลืองไฟ โอ๊ย <laughs> นี่ชุดมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ย คือมันจะเป็นชุดแบบว่า เนี่ย ชุดพรางอะเสื้อเขียวๆ ถ้าใครเห็นในเกม พับ จี อะไรประมาณนี้ฮะมันจะมี เออ ใส่ชุดแบบเนี้ย ใส่เป็นพรางแล้วก็ถือปืนสไนนี้เนี่ย ไปไล่ยิงคน <laughs> โคตรเท่บอกเลย ยิ่งใน พี วี พี นะครับ มันจะยิงมันมากเลย คือแบบอะไรวะ ไปซุ่มยิงอะตามบ้านคนอะไรเงี้ย เออ ไปนอนแบบนอนซุ่มแล้วก็ยิงนะครับผมสำหรับปืนนี้เนี่ยฮะ คือ เล็งไปอ่ะ เมื่อเราเล็งไป มันจะเล็งไกลกว่าปืนอันนี้ ไม่ใช่ คือปืนอันนี้ ปืนอันนี้ที่เราแบบว่าเคยเคยใช้ปกตินะครับผม แต่ว่าปืนเนี้ยมันจะเล็งไกลกว่า แล้วก็ยิงรัวได้แปดนัดนะฮะ ยิงเนี้ยปึ้ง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 อะไรประมาณนี้แปดนัดโคตรดีโคตรดีบอกเลย แต่ว่าไอ้ปืนเก่าที่เราใช้เนี่ย มันจะยิงได้ทีละนัดนะฮะ คือยิงนัดหนึ่งแล้วก็จะ ชัก ใส่ลูกใหม่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวกูจะไปลองยิงปืนในนี้ต่อเลยเนี่ย เออ ลองไปเรียบร้อยครับผม ข้อแตกต่างนะครับผม คืออันนี้ เล็งไกลกว่าแค่นั้นแหละ เอ้ย เดี๋ยวโก้ลอง โก้ไม่แน่ใจว่ามันใส่ลูกนี้ได้ไหมนะ ใส่ไม่ได้นะครับผม เออว่ะ หรือว่ามันต้องใช้อีปืนอะไรอะไรต่างๆ ไอ้ลูกใหม่ที่มันใช้ใส่ปืนนี้แล้วก็ยิงสลบ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยไปลองทีหลังกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปหาที่ที่ดีๆก่อน ไว้ลองยิงปืนอะไรใหม่อีกรอบนึงประมาณนี้เนี่ย ทุ่งหญ้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ลงจากนกแล้วกัน นี่ประมาณนี้ครับผมใช้ซุ่มยิงได้ ดีดีก็จะหาตัวอะไรยิงดีวะ อีตัวข้างหน้าแล้วกันเนี่ย เออ เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ อีเคยจับไปแล้วแหละ แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ครับผม สแตน เอ่อ เป็นนั่งเงี้ย แล้วก็ถือปืนยิงครับ จะนั่งจะนอน อุ้ยดีโดนโดนด้วย อุ้ย เอาน้องมันเห็นวะ เรายิงปืนเนี่ยวะเอ้ย ยิงไม่โดน เออ เออ ตาย <laughs> โอเค มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ความแตกต่างของมันนะฮะ คือเนื่องจากที่ตอนมันอัปเดตอันนี้มาใหม่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวให้ดูของแบบเท่ๆก่อน มุมเท่ๆก่อน นี่ <laughs> นึกว่าใส่กระโปรงชิบหาย นี่มันต้องลองอันนี้ครับผม คือนอน นอนยิงเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ใครก็ไม่เห็นครับบอกเลย โคตรดี ดูดูดู คือแบบ เหี้ย คือมันหาแบบหายอ่ะ ให้ดูเนี่ย มันหายากมาก คือแบบมันซุ่มโคตรเนียนนะครับผม ถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็เล็งยิงได้อะเอ้ย มันต้องขยับไปข้างหน่อยเว้ย มันบัง มันบัง เนี่ย เราก็หาเล็งยิงอะไรเงี้ย อย่างโดโด้ข้างหน้าเนี่ย คือถ้านอนปุ๊บเนี่ยนะครับผม กล้องมันจะนิ่ง นิ่งมากๆ มันไม่ขยับเลย แต่มันต่างกับตอนเราแบบยืนเงี้ยนะฮะ คือถ้ายืนเนี่ย กล้องมันจะสั่น สายไปสายมา อันนี้คือปล่อยมือแล้วนะครับผม หรือว่าจะเป็นนั่ง นั่งลงเนี่ย มันก็สายเป็นเหมือนกัน เนี่ย อันนี้นั่งแล้วเนี่ย มันก็สาย เนี่ย ความแตกต่างมัน ถ้านอนนะครับผม นอนเนี่ย มันจะนิ่ง อันนี้คือไม่แตะเลย มันจะนิ่งมากๆ แบบเหมาะยิงแบบซุ่มยิงโคตรดีเลยครับผมบอกเลยเนี่ย ถอยๆไปหน่อยแล้วกัน เออ ถ้า อุ๊ย ลันลัน ถ้าหัวมันออกมาอย่างงี้มันจะแบบยังไงวะ มันเห็นนะ เนี่ย ถ้าซุ่มยิงโคตรหล่อเลย เนี่ย ยิ่งชุดแบบชุดแบบนี้นะครับผม มันจะแบบพรางตาจากสัตว์จากคนได้นิดนึงเนี่ย จากสัตว์แหละ เนี่ย โคตรเนียน มันหล่อว่ะ เดี๋ยวต้องหาตัวยิงอื่น ตัวอื่นยิงละ ไปหาตัวอื่นยิงดีกว่า ตัวนี้เนี่ยฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว ช่างมัน หาที่ซุ่มดีๆก่อน ค่อยไปยิงยิงอะไรมันๆดีกว่าเนี่ย เออ สักตรงนี้ sniper สตุย sniper มันต้องอยู่ที่สูงๆหน่อยนึง แต่ว่าไม่ตัดกับเส้นขอบฟ้า อย่างนี้ เรียนมา เรียนมา เอาสักตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้นอน เอียโด นอนได้เฉยเลย ถือปืน ถือปืนหล่อๆสิ ไม่เอามุมนี้ ถือปืนหล่อๆ เออ ประมาณนี้เนี่ย ดู ดูท่ายิงเขา <laughs> เอ้ยยะ นอนยิง ต้องซูมมาซูม ยิงตัวอะไรดีวะ คือต้องดู damage ก่อนนะครับผม damage ปืน คือตัวเนี้ยเนี่ย สองร้อยแปดสิบ อันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า <laughs> มันต่างกันไหม เพราะอันนี้เป็นบูปินนะครับผม บูปินที่กู้ได้มาจากถ้ำอะไรนี่แหละ จำไม่ได้ละ ส่วนอันนี้อ่ะคือค้าใหม่ ต้อมัน drop จากถ้ำปะวะ ไม่แน่ใจนะฮะ ต้องไปดูใหม่อีกรอบนึง เราก็จะลองยิง ยิงนี้เล่นดีกว่า ใส่สักหัวตรงนี้โดน นัดเดียวจอดบอกไหม เชื่อไหม นัดเดียวจอด โจ๊ะ ไม่จอดว่ะ <laughs> ไม่จอดเลย ยิง นี่แม่น คือแม่นมากบอกเลย คือแม่นขึ้นอะ จริงๆ ไม่ได้โมนะ เนี่ยอย่างอีตัวโดโด้อย่างเงี้ย โจ๊ะ ไม่โดน <laughs> เหมือนโมแล้วล่ะโก โจ๊ะ เออ เออ ยิงตัวนี้ดิ เอา อ๋อ ลืม เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนแม็กฮะ เปลี่ยนแม็ก นอน นอนเปลี่ยนมันจะรู้สึกว่ามันช้าขึ้น ไม่โดนเว้ย ไหนบอกแม่นวะโก้ เออ คือมันน่าจะไม่แบบคิดแรงโน้มถ่วงโลกเหมือน พับจี มั้ง นะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คือมาให้ดูเฉยๆว่าแบบใส่ชุด ghillie suit แล้วก็บวกปืน sniper เนี่ยมันเท่แค่ไหนนะฮะ ที่ใช้แบบเล่นๆอยู่อย่างเงี้ย ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะครับผม สำหรับคลิปหน้านะฮะ ใครอยากให้โก้ทำอะไรต่อสามารถเม้นบอกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจบแบบท่าสวยๆสิวะ เอาซักประมาณนี้ จบท่าสวยๆนะ จบท่าสวยๆ ปั๊บ เอ้า หายไปไหนวะ หาไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ย ตัวเราอยู่ไหนวะ เอาจบท่าสวยอะโก้ นี่ไงมันพางเนียนเกินมองไม่เห็น นี่ <laughs> โอเคไปจริงๆละ บ๊ายบายครับ